โอเค โคตรแรงอะ เว้ยโอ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 ้ย เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไปสิเว้ยไอ้เวรเอ้ย ไอ้เวรเอ้ย อืมอืม ขึ้นไม่ได้เฉยเลย ติดอะไรอ่ะทำไมตอนแรกขึ้นได้แล้วทำไมตอนนี้ขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย เฮ้ย เวรสไลด์ โอ้ยเกือบตาย โอ้เวร มาเลยมา ไม่เอากูเล่น ขอขึ้นหน่อย ถ้ามันขึ้นไม่ได้จริงจังแล้วทำไมตอนแรกมันขึ้นได้วะไอ้เวรเอ้ย นี่อ๋อนี่ได้แล้ว เฮ้ย เกือบตายอ่ะ ชึบชึบชึบขึ้นไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทีนี้ขึ้นไม่ได้อีกแล้ว แรงโคตร หมดยัง ขึ้นไปทีเนี้ยขึ้นไปเพื่อนอย่าลื่นลงมา บอสจะมาเนี่ย ดีว่ะลูกสองโคตรฟินเลย <laughs> เม็ดเดียวตายหมดเลยอืมมาดิ อืม อ่ะเหี้ย วิ่งมาดิ เออวิ่งมาดิ วิ่ง มาดิพวกเนี้ย อุ้ย มาดิวะ มาดิวะ อืม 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 รับเต็มโคตรแรง อืม ว้า โอ้ ลูกซองนี่มันโคตรแรงจริง อืม ตายเลยบอสไอ้เหี้ย อะไรมึงแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง คิดว่า ชุบ โอ้โห ได้แม็กบาเลตละครับ ได้แม็กบาเลตละครับ โอ้โห ของก็อู้ได้ อาร์ พี จี ด้วยอ่ะพี่บ้าว ไม่ อาร์ พี จี อะไม่เท่าไหร่ ที่สำคัญคือได้แม็กบาเลตนี่แหละ ของดีเลยอะแม็กบาเลตอะกลับไปเอายังทันเลย เอ้ยเดี๋ยวผมกลับไปเอาไปเล่นดีกว่าวะ บาเลตา เพราะว่า กลับไปเอาบาเลตดีกว่า เพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านผมมากเลยตอนนี้ เซฟวะ โอเค ผมไปดูนี่กัน ไปดูรังกันว่ามันได้อะไรบ้าง ชึบ อุ้ย อ๋อ ชุดเกราะแบบของเราหรือเปล่าวะ อุ้ย คล้ายๆของเรา ยี่สิบคูณสองคูณสี่ คล้ายคล้ายคล้ายกับของเรา โอเคฮะ ชึบ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเคลียร์ของสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาบาเลตที่บ้านมาเล่นด้วยแล้วกัน เคลียร์ของแป๊บ เกลือมากครับ ไม่เป็นไรเกลือก็เก็บมา มาละ ปาเลสตาติดตัวไปแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเกาะด้วยดีกว่าวะ อันนี้กัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่อันนี้กัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปออฟเอาของไปด้วย ชึบ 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 คือช่องอะเท่ากัน แต่ว่า ชุดนี้เป็นแบบนี้โคตรเท่ เอาชุดเกาะไปเก็บครับ โอเค let's go ลุยกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ โอเค แล้วก็เคลียร์เนี่ยสามจุด น่าจะเคลียร์ประมาณนี้ Barrett ยิงได้นะ แต่ว่าน่าจะเปลืองเกินเลย ยิงมันจะเปลืองเกินนะนี่นอ What Night vision แบตหมดเหรอ Night vision แบตหมดอะครับสปพี่จะมีดีๆไหมครับ อุ้ย Special helmet oh my god โอ้ยหมวกโคตรเท่เชี่ยอ่ะไม่มีแบตแป๊บนึง แต่ว่าเท่จริง หมวกเท่จริง เชี่ยหมวกเต็มใบฮะ โอ้ my god หมวกหมวกเซตเดียวกับชุดเราเลยนะ โอ้ shit โคตรคุ้ม คุ้มมาก เยอะมาก โอ้มีบอสด้วยวะ สักหน่อยไป <laughs> โอเค ไอ้ magazine ปืนเราหายไปไหนแม็กนึงวะ สวยละ แม็กหายไปแม็กนึงเอาไปไว้ไหนไม่รู้วะทีแรกว่าจะเอายิงสามเม็ดแต่ว่าเอาจริงฟันทีเดียวก็ตายโคตรแรงอะ Barrett อะสองเม็ดอะบอสร่วงอะเวอร์จัดไอ้เหี้ยโป้งโป้งบอสมันร่วงไปเลยอะ อาหาร มีมาแล้วก็ของกลางๆอยู่ที่ไหน อืม Military High Tier โอ้โหแล้วผมแม่ง ได้มาแล้ววะดี ได้มาแล้วอันนี้สิบเอ็ดด้วยซ้ำอ๋อมันมีนี่หว่าโอ้ เฮียมาก็มาพร้อมกันจัดอะ ได้ของดีก็ดีได้ของไม่ดีก็ไม่ดีอู้